มาครับพี่น้อง จุเนื้อครับเห็นป่ะ
ไอ้จะไป
นี่
เอาต้องเที่ยวมาเบิ่งดูดูเขาอย่าง
เดี๋ยวนับแรกเฮ็ดแจ่วก่อน สองร้อยไปเลยครับซ้ำนี่ กินผู้เดียว ไม่กินผู้เดียวหรอก
เอามันคือส่องไปทั่วเบิดหน้าบ้าน
นี่เป็นลำไรน้ำนะครับ
มันเอามันซ่องอะไรมันตัวละติดเลยนะ
เพียครับเห็นป่ะนี่เห็นว่าถั่วแก้วถั่วยัง
วิ่งกินแล้ว ใส่ปาก อร่อยไหมลูก
อร่อยเหมือนของเพื่อนเลย เพื่อนหนูจะเป็นแผ่นๆ
เพื่อนซื้อมาจากไหน
เซเว่น เซเว่นก็มี
ติ๊บเข่าดิ เพียได้น้ำนี่ ที่มันก่อนนะ เออ น้ำ
หอมหมาล่า
บีครับ ใส่ลงไป
สองสาม นี่พออีเมียข่อย
เนี่ยวะ เคาะแสดกคุณเด้อผม
มันห่อนเด็พ่อเอาของห่อนแท้
หมดเลยดอกวะ
เออ
พอกระเทิน มาเอาความหอมพี่น้องมาดิ ใส่เอาของไป นี่ สองซ้อนครับ เดี๋ยวจะรายงานผัก พริกครับ
ตายแน่
พอ ใส่ช้อนเดียวครับ ไม่ชอบกินเผ็ด นี่ให้ไรลืมไป
หอมข้าวคั่ว
โอ้เขาขัวหอมนี่แล้ว
คั่วอีกโอ้โห
นี่ใส่ไปครับผงสด ใส่ไปผงสด
ห่อนปะนี้ยังกล้าอยู่ในเขา
จากเดี๋ยว ไม่รู้ น้ำปลาพี่น้อง ยองไป พอ บอกให้ว่า โคโลครับ อืม โอ้หอมมีข้าวคั่วนี่ อืม อืมขม ครับ ครับ กินได้ไหมมาใช่ไหม
เอาถ้วยออกจากอันนี้
จีนเลย
แล้วเนื้อ
ยังถ้วยยัง
มันหมักเนื้อ
ก็นี่ดิ ก็นี่ดิ
อืม
นี่ ผักโหระพาครับนี่ยังก็ผักยังผักกาดหิน ดีดลงเลย กับบักทั่วครับ ไฮไลท์ก็คือนี่ ผัก ใส่ละ มีด เอาได้ตับบ่เอามาเอา เที่ยวเบิ่งเอาตัว ตับ อันนี้เนื้อ
หอด
เดี๋ยวใส่ก่อน
ก็มัน
คนจ่อยดูให้แม่ดิ
เอาก็มองอยู่
เห็นหรือเปล่า
ก็เห็นไง
โอเค ฮะ
ถ้ามันดับไม่เห็นแล้วหนูจะบอก
ยากวะ
เนี่ย
ยากพี่น้องเอ้ย
กะนี่เคียงกะก็คือว่าหันใส่นี่ทำเนี่ย
มีดข่อยลืมอันนี้
มีดบ่เข้า อันเขาเจ้าไปซื้อจังไดเขาเจ้าคือซื้อได้เอ็นตับแบบตอนใหญ่ๆเลยไหม
บ่รู้บ้านเฮาขายจังซี่
สร้างมาได้บ่
ซื้อได้ตามใครบ่
อยากกินแต่ตับเนาะ
เพิ่นก็บ่ให้เนาะคนอื่นอยากกินน้ำเงินเนาะ อืมสี่คูณแปดด้วยบัดนี้
กินอันนี้ไหมล่ะลูกก๋วยจั๊บหรือเปล่า หรือข้าวต้มอุ้ยเดี๋ยวพี่เอ็มก็ไม่อยากถามพี่เอ็มเลย
ไม่อยากกิน
หรือจะซื้อปิ้งที่เป็นไก่อะ ปิ้งตูดไก่อะ
เพิ่นคือได้มาเอาโทรศัพท์แบบ
มันคาเห็นงานคนอยู่เนาะ ถั่วแก้วกับไปเซียงไว้ไก่
เดี๋ยว
ถึงเนาะ
นึกว่าบัว
ใส่แล้วก่อน
ไอ้อย่างมันอ่ะ
ใส่ ใส่
ใจอ่อน
ใส่ เพิ่นแถม เอา
บ่กินได้ใส่ยัน
ลุย <coughs> ไม่กินก็แล้วแต่แล้ว
เอามาเขานั้นยกเขา
นี่ลุย
ผักมีซ้ำเนี่ยมักแตงมักเกลือบ่มี
บ่ มันแพง
มันแพง
อืมไม่ว่าซื้อซื้อนี่ มีเบิดละ
อืมเขาเขาสุกบ่นี่ สุกอยู่เนาะ
ผักยุคนี้มาแพงตายก็โดดเนี่ย
ซิมจะคำ
อืมสี่คูณแปดเออ
โอ้ยยัง
อืมแพงเลยอ่ะ ฮะไม่ต้องเพี่
จ้ามันจะเข้าปากลมได้ไหนเนาะ
หัวใส่กับเบื่อเงี้ยเขา
ตอนใหญ่อุบาทเท่าไร
อยากคนจัง
อืม
เอาไปเอาที่บัตร
อืม
อืม ขม
อืม
ขมปากกระเรา
อืม
มึงลิ้นใหม่ตัวก็ออกมากินเหมือนละ
มา ไม่อยู่
ไปเอาพวกมา
ปวดเดียว
เอออย่างนั้นผักกาดหิน
อืม
โหระพา
อืมเดี๋ยวหินหิน หินโพผ้า
ยังเข้ากันบ่
นี่ว่าเขา
โอ้ยปาดครึ่งหนึ่งของคำหนึ่งเลยบัดนี้
ขาวรถ
อืมเขียวจังดีแบบ
อืม
ยำไม่
อืม
อืม
หมดแล้ว
เดี๋ยวมันกลืนมาได้
ไม่เห็นจะเผ็ดเลยหรือว่าเผ็ด
เอาก่อน มันกลืนมาได้ อืม เอากลืนมาได้
ตอนนี้หน่อยเอา
เอาจานน้อยหน่อยนี่มันหลับหรือเปล่า
แล้วก็
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ได้ไหมได้อยู่ไหม
อืมได้อยู่มั้ง
เอาเดินมาดู
ก็เห็นอยู่
เอา
เออใครเนี่ย มันหย่ำมาได้ไง
สี่คูณแปด เดี๋ยวเอาไว้ก้อยกันเลย มื่น
หรอ
หืม งอน หอยแมงภู่ บักแดง
ไม่อยาก
สี่โลร้อย
เอาเสียเฮ้ย เงินนี่หน่อย
โอ้ยหน่อยใหญ่แท้
หน่วยแล้วไงแต่ว่าหอยน่ะน้อย
อืม
ตัวก็หน่วยใหญ่ใช่ปะ ตัวปี
รอบปี
มันเหมือนละครพันธุ์ไหนขึ้นอยู่
ลองไข่แล้ว มาแล้วแมงวัน
วานคนมา พันเลย
อืม ครับ
มากินกับหอมมาเลย
อืม
มากินกับผัก
อืมผักอะไรครับ
ฮอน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 
อืมข้าวเหนียวเขาอันนี้
อ๋อมาหอนเพราะเขา
พี่ก็เริ่มซื้อโอ้ยอันนี้ ก็คือบ่ต้มครับ
นี่ยัง
อืม ผักกระเดา ตักไปตอนนิดเดียว
เบิร์ดหรอ
บ่ได้หรอก
ต้องกินสองคำ
เดี๋ยวยังอยู่เขาว่าท่านกินเขากินคำเดียว
ใส่ มันมี กินมาแล้ว
อืม อืม ไม่หลับหรอก
เจ็ดแปดเก้าเก้า
รอมันสามสิบกิบเป็นไง
โครงการ
อืม ครับ เอาแห้งแล้ว
ปิดไปเลย
ต่ำนี่แทบ เราครูให้ออกมาว่า
กินอะไรได้หัว โอ้แห้งเลยว่ะถือเขาลง
โอเค ไอ้พี่น้อง แล้วถ่ายไปอยู่ครับผม
ถ่ายแต่ตอนกินไม่ได้ถ่ายตรงนี้ ถ่ายไว้จะตอนกินซะ
เนี่ยครับ อืม
ผมอำลำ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 
อืมแม่งว่า มึงกินอะไรลูกกินข้าวกับอะไร
ไม่รู้
นั่นแหละ ไข่พะโล้
อืม มาเพิ่มกับข้าวเหนียวได้ไม่อร่อย
อืม
ก็อยากรู้
อืม
ไม่ค่อยหิว
เราไม่หิว
แล้วมันกินเขาไม่อยากไม่อยากไม่อยาก เรื่องมากไม่อยาก อยากกินเลย ไม่ว่ากินยังก็ได้
อืมรู้แล้วพี่ไอกินอะไร ไก่เกาหลีมันก็อยู่แล้ว หนูจะเอาอะไร
อะไร
กับข้าวอ่ะ วันนี้มีไก่เกาหลีวันอังคาร
อืมบางไม่ค่อยพอไม่ว่าจะ
เอา ไม่รู้
ไอ้นั่นไงผัดไงก็ผัดกับผัดเส้นอะไรอ่ะ โอ้ทางอย่างมาได้ตรงนี้เข้ามาเขาสุดแล้ว นี่ไหมมันติดมัน
เอา
ที่หนูเคยกินไหม
อืม
เพื่อน
เริ่มแล้วเนี่ย
ฮะ อะไรอ่ะอุ้ย
เริ่มมาแล้ว
ยิงกันแล้วยิงกันแล้วหนึ่งค่ะ
เรื่องยัง
ใครคะ
ยัง
ลูกค้าเหรอคะ
ไงไม่เหรอ
โอ้ได้หลายอยู่ด้วยเหรอเนาะนี่
มันแถมให้เหรอ
หืม
มันแถมให้
โอ๊ยอะไร
ยังก็
มันแถมให้
ขายซื้อไอ้นั่นบอก
อืมใจ
ผู้หญิงน่ะนะ
อืม
ทำยังไง
วันไว้
เยอะ
หา
กินเมื่อไรก็แม่ได้เขา
แต่ว่าดี เดี๋ยวกัน
อะไรลูก ง่วงนอน
ไม่ บัวจะไม่ถึงว่า
ฮะ พูดดีๆไม่ไม่ได้ยิน
ไม่รู้ว่า
โอ้ มีคนถือแก่เนาะมันมวนแคนมา
มามาซื่อๆนี่บอก งานมีหอนที่ยี่สิบเจ็ดแม่นบอก
มาคือไง ยี่แปด อืมป้าตั้งครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเมื่อ
เจ็ดมือผม
กายพอดี
อะไร
บ้าบออะไรเอาทำไมเอาหลายวันแท้เข้าใจว่าถึงมีห้าวัน
อะไร
งาน
อะไร
โอ้ครับ <coughs> กินได้แค่อิ่มนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ subscribe ผมเอ้าใครมันนุ่นหนักปกกัน
มาแล้วมันก็ตรง
โอเค
กินทั้งก้อนเลย